EFM on TV.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ต่อจ้าตอนนี้ทุ่มกับ33นาทีแล้วจ้า
อย่าเพิ่งเมาข่าวโฬมรู้ว่าอยากจะเมาข่าวนี้มากเพราะดูจากคลิปหลายๆคนก็แบบว่าอยากรู้เหลือเกินว่ามันเกิดเหตุจากอะไรนะคะ
ครับ
มาที่ข่าวสาวคนนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะค่อนข้างฮือฮาเลยทีเดียวเพราะว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของช่องเจ็ดสีเนี่ยนะคะมีการร่อนจดหมายเวียนออกมาพี่อันเขาบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยนะคะได้สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของช่องเจ็ดสีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลงชื่อพลากรสมสุวรรณกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7นั่นเอง
ครับ ครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับคุณแตงโมเองก็ออกมาบอกว่ากำลังเตรียมที่จะกระโดดร่วมงานกับทีวีดิจิทัลช่องหนึ่งเพื่อเล่นละครเรื่องเพลิงดาวกับมาช่าวัฒนพานิชแล้วก็เอสุภชัยด้วยซึ่งคนก็อ้าว ออกไปได้ไงล่ะในเมื่อเซ็นสัญญาช่อง7 อยู่นี่
ก็นั่นนี่ ก็มีสัญญาอยู่อ่ะไปเล่นช่องอื่นได้ไงมันผิดสัญญาเห็น
ตอนนั้นเจ้าตัวก็ยืนยันบอกว่าการออกมาเล่นละครนอกบ้านครั้งนี้ไร้ปัญหากับผู้ใหญ่ช่อง7นะคะขออนุญาตเรียบร้อยค่ะอีกไม่นานก็จะมีผลงานละครกับช่อง7ด้วยนะคะเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีจดหมายฉบับนี้ออกมาจากทางช่อง7ก็เลยแบบเอ๊ะ
อ๋อ
มันเหมือนตรงข้ามกัน
ตก นั่นน่ะสิตกลงว่ายังไงหรือว่าช่อง7เป็นคนฉีกสัญญาเพราะแตงโมทำผิดหรือเปล่า
ครับซึ่งล่าสุดในเวลาต่อมาไม่นานครับแตงโมเขาโพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ
IG ส่วนตัวอีกแล้วครับแจ้งสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงสังกัดช่อง7ก่อนที่จะเป็นข่าวด้วยซ้ำนะครับซึ่งมีข้อความก็คือฟังนะฮะ
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณช่องเจ็ดสีขอบคุณสิ่งดีๆหลายๆอย่างที่พระองค์ทรงอวยพรเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งคำพยานที่พระองค์ทรงสำแดงให้เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ในพระเจ้าเพียงแค่เชื่อและวางใจอยากหนุนใจหลายๆคนนะคะเรื่องบางเรื่องในชีวิตหนักบ้างเรื้อรังบ้างถ้าเรามั่นใจในความดีตั้งมั่นในพระองค์เราฝากทุกเรื่องให้พระองค์จัดการเราเพียงทำหน้าที่ให้ดีไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานทางโลกหรือการตีสนิทกับพระเจ้าพระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าหรือดีที่สุดไว้รอเราเสมอราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะเราควรจะสาธุไหมไม่ใช่ใช่ไหมผิดศาสนาขออภัย
อาเมน
อ้าว yeah อาเมน เดชะพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนนี่ตอนเด็กๆเรียนนะ
ใช่ใช่ใช่เอาเข้าจริงๆนะในข้อความที่คุณแตงโมเขาพิมพ์แคปชั่นไว้ใน IG ของส่วนตัวของตัวเองนี่นะคะน้องว่ามันกำกวมอยู่นะ มันเหมือนจะจิกกัดหรือเปล่าเหมือนจะอวยพรให้โชคดีหรือเปล่าเหมือนจะอะไรไม่รู้
มันก็แบบแต่ถ้าไปถามเขาบอกว่าเฮ้ยก็ตีความกันไปอ่ะเขาก็แบบ happy นะเขามีสิ่งดีๆในชีวิต
คือจะบอกว่ายังไงดีอะช่อง7ถือว่าเป็นนักแสดงคนที่2หลังจากที่ช่อง7ร่อนจดหมายเวียนนะคะก่อนหน้านี้เคยร่อนน้องพิงกี้สาวิกามาแล้วครั้งหนึ่งที่บอกว่าแม่งดสัญญาไม่มีสัญญากับน้องพิงกี้อีกแล้วล่าสุดคุณแตงโมเป็นคนที่ 2
ครับผม แต่สรุปก็คือที่เขาอยากรู้ก็คืออ้าวตกลงที่จบสัญญากับช่อง7เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าแตงโม ชิ่งหนีไปรับงานทั้งที่ไม่ควรทำหรือเปล่านะครับ
อืม
คือจะว่าไปมันเป็นเรื่องของมารยาทตราบใดที่คุณมีสัญญาอยู่คุณทำผิดสัญญาก็คือผิดสัญญานะครับสิ่งนี้บอกไว้เลยไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงหรือวงการอะไรก็แล้วแต่สัญญาคือสัญญานะฮะเพราะว่าตอนที่คุณเซ็นสัญญานั่นแปลว่าคุณได้ตกลงตามข้อตกลงนั้นแล้วตลอดอายุสัญญานั้น
อืม ค่ะ อืม พี่เบิร์ดเคยบอกเอาไว้ค่ะ
สัญญาต้องเป็นสัญญา
ถูกต้อง
เฮ้ย
พอเถอะ <laughs> นี่อ่านไม่ใช่เบิร์ดนะ
โอเค
พักก่อนเดี๋ยวให้คุณแตงโมตอบเลยดีกว่าค่ะว่าเธอจะตอบกับกรณีนี้ว่าอย่างไร
ก็ถามโมค่ะว่าเราจะหาทางออกกันยังไงอะไรแบบนี้ค่ะโมก็เลยบอกว่าคือ1โมไม่เล่นเพลิงดาวก็ได้ หรือ2ก็ต้องยกเลิกสัญญา ซึ่งผู้ใหญ่กับโมก็มีความเห็นร่วมกันนะคะว่า กว่าโมจะถ่ายเพลิงดาวเสร็จ สัญญาโมก็หมดพอดีเราไม่มีการฉีกสัญญาเราไม่มีการ
ทะเลาะหรือรายการ
มีปัญหากัน แล้วก็ทางช่องก็ได้บอกว่าถ้างั้น ก็ต้องมีการส่ง message ไปตามสำนักต่างๆทางช่อง7ได้ยื่นหมายไปให้หลายๆสำนักโมก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติโมค่ะเพราะว่าถ้าเกิดช่อง ไม่ส่งหมายคนอื่นอาจจะเข้าใจผิดว่าโมกระทำผิดหรือว่าโมประพฤติตัวไม่เหมาะสมจน ช่อง7ตัดหางปล่อยวัดหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าโมก็ขอบคุณช่อง7มากๆเลยค่ะที่แบบให้เกียรติโมแล้วก็แบบน่ารักแล้วก็รักโมขนาดนี้ค่ะ
พี่โมถามหลายคนสงสัยว่าตอนนี้เป็นอิสระแล้วเล่นกับใครก็ได้ จะมีโอกาสแบบไปซบช่องเดียวกับพี่โน่ไหมคะเออไปอยู่ด้วยกัน
โมขอให้เพลิงดาวจบก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็ขอตั้งใจที่เพลิงดาวก่อนค่ะ
อืม
อ่ะอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ต้องบอกว่าหลังๆเธอก็ตอบคำถามอย่าง เข้าใจไหมและดูควบคุมอารมณ์
ตอบดีนะก็ไม่ได้เหวี่ยงวีนหรืออะไรนะคะก็เป็นการขอบคุณด้วย
ตั้งสติได้นะครับถึงแม้ว่าเนื้อความจะฟังดูแปลกๆก็ตามเนื่องจากถ้าพูดตรงๆนะเวลาที่เราอ่านจดหมายที่ร่อนออกมาจากทางช่อง7น่ะ
อืม ค่ะ
มันดูไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีเท่าไหร่
แลดูเป็นเรื่องใหญ่
มันดูเหมือนเป็นการ
เออ
ยกเลิกสัญญาหรือแบบ
เออ
เฮ้ยจบกันแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ยไป
เออ
คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านอ่ะเฮ้ยเราจบกันแล้วนะเว้ยเราเลิกกันแล้วนะเว้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ หรืออาจจะเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการของคุณแตงโมหรือเปล่าอย่างที่เขาตอบไปว่าแบบพอ
แต่ถ้าฟังจาก
on air ปุ๊บสัญญาก็หมดพอดีกว่าจะถ่ายจบกว่าจะ on air กว่าจะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เป็นเจตนาที่แบบจะต้องการฉีกต้องการข้ามช่องหรือข้ามค่ายอะไร
คือผมก็ไม่รู้นะมันอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะแต่อย่างเช่นสมมตินะครับ
ค่ะ
ว่าสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทผมเป็นนักร้อง
ค่ะ อืม
ผมเซ็นกับคุณ
ค่ะ
ผมบอกว่างั้นผมไปรับร้องเพลงให้กับอีกบริษัทหนึ่งก่อนก็แล้วกันเพราะว่ากว่าอัลบั้มนั้นจะวางแผงผมก็หมดสัญญาคุณพอดีนี่คือผิดนะ
เออ ยังไงก็ผิดอยู่ดีถึงแม้จะคิดอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องเพราะยังไม่หมดคุณจะคิดไปเผื่ออนาคตไม่ได้ต้องหมดแล้วถึงไปเริ่มต้นงานใหม่ก่อนอะไรอย่างนี้หรือว่า
อืม อืมก็ถือว่าคุณยังเป็นคนของเขาอยู่
ถ้าหากว่ามันมีชื่อออกมาว่าคุณ
ค่ะ
ผมไปรับงานให้คนอื่นแล้วทั้งที่ผมยังติดสัญญาคุณอยู่
อืม ค่ะ
ต่อให้งานชิ้นนั้นจะยังไม่ออก ก็ผิดแล้วอ่ะ
อ
เพราะมันมีการใช้ชื่อไปแล้วซึ่งการใช้ชื่อเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนะ
ืม อื
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการแค่ใช้ชื่อก็เป็นงานแล้วไง
ม อธิบายถึงความชอบธรรมนะฮะที่ควรจะเกิดขึ้น
เป็นต้น แต่นี้ผมอธิบายด
ค่ะ
้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานแต่ผมไม่รู้ว่าตามตัวบทกฎหมายจริงๆเป็นยังไงแต่ผมก็คิดว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ช่อง
อืม อืม อ่ะ
7 ต้องส่งจดหมายฉบับนี้ออกมาเนื่องจากว่ามีดาราเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้ต่อสัญญาหรือหมดสัญญาแต่ไม่จำเป็นต้องมีจดหมาย
อ
เข้าใจไหมื
มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังไม่ได้มีประเด็นที่ถูกกล่าวถึงที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเดี๋ยวถ่ายอันนี้เสร็จเนี่ยก็จะมีผลงานกับละครช่อง7เหมือนเดิม
ใช่เขาบอกว่าไม่ม
แต่ก็ไม่ได้มีประเด็นนี้ตอบกลับมาในคำเทปสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นะ
ี ครับผม โอเคอ่ะ
ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ได้เวลานะครับของผู้ชายคนนี้ครับ คุณโฬมครับ
อยากจะเป่าปากต่อ เฮ้ยสร้างความฮือฮาสะเทือนวงการมากๆนะคะสำหรับคุณโฬมพัชตะนะคะก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงเลยแบบสาหัสสากรรจ์เลยนะคะสำหรับคลิปของคุณโฬมที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เพราะว่าเสียอาการควบคุมแล้วก็เบลอมากๆระหว่างการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วย
ถ้าพูดตรงๆนะคือตาปรือเลยอ่ะ ตาเหมือนลืมครึ่งตาปรือเลยอ่ะนะฮะแต่ว่าก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่และในการให้สัมภาษณ์โดยรวมพอตอบไปแล้วเขาก็ยังตอบได้โอเคนะ
อืม
แต่ว่าอาการก่อนตอบหรือแม้แต่บางช่วงมันจะมาเป็นระลอกระลอกที่รู้สึกว่า
ใช่เขาเรียกสติตลอด
เฮ้ ยมันดูไม่ปกติหรือเปล่านะครับซึ่งบอกว่าเนี่ยเป็นงานที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่
อืม
29 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีการตบปากแล้วตะโกนวู้เรียกสติตัวเองกันแล้วก็แบบพูดแบบมึนๆนะฮะตะกุกตะกักลุกลี้ลุกลนตลอดเวลานะครับวันนี้ฮะเรามีคำสัมภาษณ์ของคุณโฬมเนี่ยในวันนั้นมาให้ชมกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วลองดูกันเองครับว่าคิดว่านี่เป็นผลจากอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ผลจากอะไรทำไมทำให้ส่งผลให้สติเสียการควบคุมขนาดนี้นะคะเดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ เชิญชมครับ
ไป admit มาแล้วรอบนึงครับอาทิตย์ที่แล้วครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ไปอีกครับ
แปลว่าป่วยเรื้อรัง
ป่วยทุกอาทิตย์ครับ พักผ่อนน้อยครับ กินอาหารไม่เพียงพอครับ ด้วยครับพักผ่อนอย่างเดียวครับพักงานไม่ต้องครับ มันมีพัก มันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วอยู่ดีพอมันนอนมันก็นอนยาวกับแบบ ไม่กระปรี้กระเปร่ากับปกติแทนที่จะกลับบ้านไปอาบน้ำก็ไปนอนโซฟาแล้วก็นอนยาวแล้วรู้สึกแบบ ตื่นมาก็ทำไมปวดตัวปวดเมื่อยไม่อยากไปทำงานรู้สึกแบบ พอมันสะสมเข้าสะสมเข้ามันก็เลยกลายเป็นกิจวัตรประจำวันคือแบบงอแงไปหมด ไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาจิตก็ตกก็คือต้องไปหาคุณหมอ เหมือนกับลองเปลี่ยนสถานที่นอนดูบ้างครับให้มีคนมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเช็ดตัวแล้วก็ให้คุณหมอฉีดยาให้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือน พอมันรับยามากเกินไป ยาแก้อักเสบอะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะ เบลอๆนิดนึงหรือบางทีทานไปแล้ว นอนไม่พอปลุกมาทำงานก็จะมี
ถือว่าตัดต่อออกมาได้ดีนะคะยังรักษาภาพพจน์ของคุณโฬมได้อยู่ ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสได้ดูคลิปเต็มๆนะคุณผู้ชมอาจจะต้องตกใจเลยแหละเพราะภาพที่เห็นเนี่ยโอ้โหมันผิดไปจากคุณโฬมที่เราเคยเห็นในหน้าจอทีวี
ใช่ครับผมขอบอกนะฮะว่าภาพที่เห็นเนี่ยดูปกติเลยเพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพที่เห็นผมก็ขอไม่พูดถึงอะไรกันละกันนะครับถ้าจะให้พูดก็น่าจะต้องตัดตอนที่มันไม่ใช่ตอนนี้ออกมาครับผม
ฮะ นะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนออกมาวิเคราะห์ค่ะเขาบอกว่าเหตุผลเนี่ยมันมาจากยาแก้อักเสบที่คุณโฬมทานเข้าไปเยอะมาก
ครับผมอ่ะตอนนี้นะฮะมีสายโฟนอินเข้ามาครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผู้จัดการของคุณโฬมนะครับคงต้องถามถึงเหตุการณ์นี้สักหน่อยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้เห็นภาพกันนะครับคุณสสาสวัสดีคุณสสา
คุณโฬมพัชตะค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่อั๋นเองนะสสา
พี่อั๋นสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาร์ตค่ะ
พี่อั๋นกับอาร์ตครับครับ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามเลยแล้วกันนะคะคุณพี่ขากับเหตุการณ์ในอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในสังคมไทยนี่นะคะ
EFM on TV จ้ะ
ค่ะค่ะ
เกิดขึ้นได้อย่างไรคะพี่
<clears throat> โอเคอันดับแรกเลยนะคะสสาก็ต้องกราบขอโทษจริงๆที่ภาพน้องออกมาดูค่อนข้างจะแย่มากๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยคือโฬมเขาป่วยอะค่ะ คือเขาไม่สบาย แล้วไม่สบายคือมีอาการที่นอนไม่หลับมาสักระยะใหญ่ๆแล้ว พอนอนไม่หลับ แต่เขาก็ยังรับผิดชอบงานทุกอย่างนะคะ ยังมีการไปถ่ายละครปกติเป็นชีวิตประจำวันปกติ แต่วันนั้นเนี่ยเรารับงานนี้มา เรารับงานนี้เพราะว่า วันนั้นเนี่ยละครไม่ได้ถ่าย เราก็รู้สึกว่าโอเค จองคิวกันมานานแล้วโฬมน่าจะไม่มีปัญหา แต่พอมาถึงวันเกิดเหตุ โฬมก็บอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เลยต้องกินยานอนหลับ แล้วก็กินยาแก้อักเสบเพราะเจ็บคอ
อืม
แต่วันที่เขาไปเจองานอีเวนต์ตรงนั้นเนี่ย เราก็รู้แหละว่าเขาไม่สบาย แต่ทุกครั้งเวลาเขาไม่สบายเนี่ยเขาก็ยังไหวอะค่ะ คือถ้าสมมติเขาบอกว่าเขาไหวเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่าเขาจะเปิดสวิตช์ได้เอง หมายถึงเวลาจะขึ้นเวทีเขาก็จะโอเคโฬมโอเคโฬมไหว
อืม อืม
แต่ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็คือว่า เขาบอกว่าไหว แต่พอไปถึงเอาจริงๆ คืออยู่ดีๆก็มีอาการง่วงซึมขึ้นมาเลยอะค่ะ ซึ่งเขาอธิบายได้ไม่หมด เขาไม่ได้อธิบายว่าเขากินอะไรบ้างแล้วในขณะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากพูดว่าเขากินยานอนหลับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เพิ่งมารู้หลังงานเลิกแล้วว่าโฬมกินอะไรเข้าไป
อืม
เขาก็บอกว่าเขากิน สาวจำชื่อไม่ได้อะอัลฟาโซแลมอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ ทีเนี้ย <coughs> มันเป็นยานอนหลับที่ค่อนข้างมีฤทธิ์แรง แต่ตัวของเขาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ กิน1เม็ดแล้วหลับได้ไปตอนเช้า เขา
ครับ
อืม
ก็กินไปประมาณสักน่าจะโอ้โห 4-5 เม็ดเลยอะค่ะ แต่พอกินไปแล้วเนี่ยร่างกายเขาโฬมเป็นคนออกกำลังกายเยอะ แล้วเขาก็ไม่ง่วงอะค่ะ พอไม่ง่วงแล้ว พอไปทำงานอีเวนต์อยู่ดีๆตอนสัก6 โมงหรือทุ่มหนึ่ง ตอนไปถึงที่งานนะคะ เขาก็หลับยาวเลยในรถ เราก็คิดว่า2 ชั่วโมงที่เขาหลับในรถเนี่ยตอนรถติด เขาน่าจะตื่นขึ้นมาแล้วไปได้
อืม
พอหลังจากนั้นพอเราไปถึงงานเขาก็ลุกขึ้นมาปกติเลยค่ะพอลุกขึ้นมาเขาก็มานั่งตรงโซฟาแล้วก็บอกว่า โฬมง่วงมากเลยอะ เราก็บอกว่างั้นพักก่อนแล้วกันอีก40นาทีแล้วถ้าไม่ไหวกลับบ้านเลยเราก็ยอมเสียเลยไม่
อืม
ค่ะ
เป็นไรทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยมางานแล้วมันกลับบ้านมันไม่ไหวนะเพราะว่าเราเคยไม่สบายอย่างนี้มาแล้วประมาณครั้งสองครั้ง
ครับ
แต่ไม่ได้เพราะยานอนหลับครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเขาไม่สบายจริงๆค่ะที่เขาไปแอดมิดนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ไม่สบายไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงไม่ได้เป็นอะไรที่มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงแต่ว่าเป็นอาการนอนไม่หลับแล้วก็ใช้ยานอนหลับเพื่อทำให้หลับเพื่อที่
อืม
อืม
จะได้มาทำงานตามปกติได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้
ครับ
วันนั้นเนี่ยก็มีคนที่เป็น organizer เขาก็บอกว่าพี่สสา ผมรบกวนหน่อยได้ไหมงานวันนี้มันจะต้องมีการประมูลของถ้าพี่โฬมสัมภาษณ์ไม่ไหวเนี่ย ผมขอแค่ช็อตเดียวสั้นๆผมขอแค่พูดคำว่า วันนี้นำของรักของพี่โฬมมาประมูล แล้วก็ขอ เหมือนกับ ส่งมอบความสุขสานฝันให้กับเด็กๆมูลนิธิโสสะแห่งประเทศไทย
อืม
เราก็เลยได้ยินคำนี้ปุ๊บเราก็มองหน้ากันแล้วก็ เอางั้นไหวไหมเขาก็ไหว พอลุกไปภาพที่เห็นคือตกใจมาก คือตัวเองเนี่ยก็ตกใจมากว่ากองทัพนักข่าวแบบเยอะมากพอไปถึงปุ๊บเขาก็ลงไปตรงนั้นเลยอะค่ะยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยคือแบบพอลงไปตรงนั้นทุกคนก็พี่โฬมพี่โฬมก็ส่งเสียงกันดังพอสมควรแบบโลมโลมโลม
อืม
โฬมเขาก็เลยรัวปากเหมือนกับว่า เป็นเหมือนอินเดียนแดงอะค่ะเพื่อพุชให้เขาตื่น
อาครับ อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดออกมากับเราเลยนะคะเขาก็บอกว่า
อืม
คือบ้านในบ้านทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่าโฬมชอบทำแบบนี้อย่างอยู่ในกองละครก็มีคนเคยเห็นว่าเวลาง่วงเขาก็จะวู้วู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไออาการเนี้ย คนอื่นที่ไม่เคยเห็นก็จะคิดว่าเขาแบบไม่ปกติแต่จริงๆเขาปกติทุกอย่างเพียงแต่ว่า
อืม
ค่ะ
อาการลิ้นพันกันอาการพูดจาแล้วมันไม่ใช่สำเนียงที่โฬมเป็นเนี่ย
อืม
ตอนแรกเราก็ตกใจเราเป็นผู้จัดการ10 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นน้องเป็นแบบนี้
ครับ
เราก็จะดึงออกมาแต่พอจะดึงออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ยิงคำถามเข้าไปมีคำว่าถอยห่างถอยห่างขยับถอยห่างแล้วโฬมเป็นคนชอบพูดคำผวน คนใกล้ชิดทุกคนรู้จักโฬมดี
อืม
ค่ะ
เขาก็พูดออกมาแบบนั่นนะคะเขาก็พูดออกมาโดยที่ในใจเขาจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะหยาบคายหรือลามกแต่เขาเป็นคนทะลึ่งทะลึ่งกับเพื่อนอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ย conscious หมายถึงว่าระบบทางความคิดเขาไม่ปกติเพราะว่าเขาง่วงมากแต่เราดันฝืนตัวเองขึ้นไปอะค่ะ
อืม ครับผม
อืม
พอเราจะดึงออกมาเราก็คิดว่าถ้าดึงออกมาตอนนั้นเกิดมีเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเช่นแบบเกิดมีคำถามหรือเราก็ไม่ได้โทษใครนะคะเพราะว่าถ้าเป็นเราเราก็คงเห็นแบบนั้นเราก็คงจะแบบเฮ้ยนี่มันไม่ปกติแล้วมันไม่เหมือนเดิมแต่สรุปคือคำถามมันยังมีมาอยู่ตลอด ทำให้น้องรู้สึกว่าพูดแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
พอเขาพูดว่าอะไรนะครับอะไรยาวๆอย่างเงี้ย
อืม อาๆใช่
ซึ่งเวลาเขารับโทรศัพท์กับเพื่อนเพื่อนสนิททุกคนบอกว่าเขาก็รับฮัลโหลอย่างเงี้ยคือตัวสสาเองเนี่ยบางทีโทรไปเขายังแบบอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมีทีนี้
อืม
อืม
เราก็เลยบอกว่าโฬมนี่แหละเป็นจุดที่โฬมมาอยู่ใน10ปีในวงการบันเทิงโฬมมาเป็นตรงนี้เนี่ยแล้วลิ้นแข็ง ดูอ้าปากแบบว่าวันนั้นมีการเหมือนออกกำลังกายตรงกรามใช่ไหมคะตรงฟันเขาทำอย่างนี้ทุกครั้งก่อนเขาขึ้นร้องเพลงบนเวทีแ
อืม
อืม
ต่วันนั้นเนี่ยที่ผิดพลาดคือ
อืม
เขาง่วงมากแล้วทีนี้สสาก็พาเขาแอดมิดโรงพยาบาลเรียบร้อย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ เขาก็ขอพักผ่อนแล้วก็ ให้ คุณหมอเนี่ยเป็นคนจ่ายยาเพื่อที่จะทำให้ระบบฟังก์ชันในการหลับเขาดีขึ้น
อ
นี่คือเรื่
ครับผม
ืม
องที่เกิดขึ้นด้วยความสัตย์จริงทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เห็นใจน้องมากแล้วก็สสาก็น้อมรับผิดที่เป็นผู้จัดการมาไม่เคยที่จะไม่หวังดีกับเขาเพราะว่าที่สร้างกันมาเนี่ยเราทำมาแบบเราดูแลมาตลอดอย่างดีแต่ครั้งนี้มันผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษจริงๆค่ะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ
แล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ไม่อยากให้ไปตั้งแต่แรกแหละแต่ว่าด้วยความที่ มีงานที่ต้องประมูลของแล้วเราก็รู้สึกแบบโฬมก็บอกว่าถ้าไม่ไปเนี่ยมันเสียเลยนะเรา
อืม
อืม
ก็แบบว่าก็งั้นก็ถ้าโฬมไหวโฬมก็ทำ
ครับ
แต่เราก็รู้สึกแย่มากที่เราก็ต้องตัดใจเราเป็นผู้จัดการเนี่ยค่ะก็ต้องแบบอย่าเลยแต่ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตเลยค่ะของการเป็นผู้จัดการค่ะ
ครับผม ครับคุณสสาครับแล้วอย่างนี้ตอนนี้มีทางผู้ใหญ่หรือทางช่องถามเข้ามาถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ทางช่องก็มีค่ะมีโทรมาแต่ว่า เราก็เรียนทางฝ่ายพัฒนาดูแลศิลปินไปแล้วว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทาง
ค่ะ
คุณดิวมาลีนนท์ก็ได้มีการโทรมาแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่โฬมสสาเป็นอะไรเล่าให้ฟังหน่อยเราก็เล่าความเป็นจริงทุกอย่างซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้เมาใช่ไหมเราบอกว่ายืนยันว่าไม่มีการกินเหล้าใดๆแล้ว
ครับผม
อืม
ก็ไม่โฬมถึงแม้ถ้าโฬมกินเหล้าสังสรรค์นะคะโฬมเขาก็จะไม่กินวันที่เขามาทำงาน
ค่ะ
ครับ
คือชัดเจนมากแล้วเขาก็จะไม่เป็นอาการแบบนี้
อืม
ซึ่งอาการแบบนี้ถ้าสมมติสสาคือน้องเองอ่ะน้องก็เป็นคนค่อนข้างจะเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะไม่ใช่คนแบบนี้อะค่ะ
อืม
เราก็เลยมาคุยกันหลังจากงานเลิกเขาก็ขึ้นรถมาเขาก็แป๊กเลยคือหลับสนิทเลยพอหลับสนิทแล้วพอไปส่งที่บ้านแม่เขาพี่สาวเขาไปด้วยนะคะตอนไปงาน
ครับ
พี่สาวก็ยังบอกว่าโฬมเมื่อกี้โฬมแบบไม่ไหวแล้วอะแล้วโฬมขึ้นไปบนเวทีเนี่ยโฬมแบบ แบบจะหลับกลางอากาศเลยซึ่งไอ
อืม
อืม
เหตุการณ์ตรงนี้เราก็อยากจะดึงลงจากเวทีแต่ organizer เขาก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้วพี่อาสาใกล้เสร็จแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแ
ครับ
ค่ะ
ต่พอแป๊บเดียวเสร็จเขาก็เชิญผู้ใหญ่ขึ้นมารับมอบทุนเนี่ยค่ะ
อืม
หลายคนมากพอรับมอบทุนหลายคนมันยิ่งทำให้โลมอ่ะยิ่งเหมือนยืนอยู่แล้วเหมือนกับเป๋ๆแบบคืออาการอ่ะชัดเจนว่าเหมือนคนเมาแต่สาสายืนยันได้
ครับ
น้องก็ยืนยันได้ว่าน้องไม่ได้กินเหล้าเลยแต่
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
มันเป็นฤทธิ์ของยานอนหลับซึ่งคุณหมออธิบายได้ชัดเจนเลยค่ะ
โอเค ครับ
ก็แต่ตอนนี้โลมเขาก็จริงๆเขาอยากออกมาพูด
อืม
ครับ
แต่เขายังไม่พร้อมอะค่ะเพราะว่าไม่พร้อมในที่นี้ ไม่พร้อมด้านร่างกาย
ค่ะ
ครับผม
เพราะอย่างเมื่อกี้ก็เอาเข้ามาสแกนจมูกเพราะว่าเขาตันจมูกตันหายใจไม่ออกคุณหมอก็ส่องดูแล้วก็โอเคน้ำมูกเยอะมากคนในกองก็จะรู้ว่าเขาเป็นภูมิแพ้ค่ะแต่
ครับผม
อืม
ครับผม
ไอ้อาการยานอนหลับเรายอมรับเลยว่า
ครับ
น้องอ่ะ ยอมรับกับเราแล้วแต่ก่อนน้องไม่ยอมรับน้องไม่เคยบอกเลยว่าน้องติดยาแบบติดยานอนหลับคือหมายถึงว่าพอนอนหลับไม่สนิทเขาก็จะกินเข้าไปแ
ครับผม ครับ โอเค
ค่ะ
ครับ
ล้วเขาก็ไปถ่ายละครปกติอะค่ะ
ครับผมคุณสสาครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ขอโทษทุกคนแล้วก็
ครับผมเคลียร์ชัดกระจ่างมากนะครับหวังว่าคงมีโอกาสได้คุยกับโรมเร็วๆนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับฝากให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบพระคุณที่เป็นห่วงค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะอ่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะ
อา
หายข้องใจกันเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะสำหรับคำให้การของคุณสะสาผู้จัดการของคุณโรมพัชตะนั่นเอง เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ยังมีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
ปฏิทินบันเทิง e-Calendar เวลา 13 นาฬิการ่วมพิธีเปิดงานเทศกาลกล้องถ่ายภาพครั้งที่ 8 พบเมพิชนาธและไดไดอาน่า ณ ลานเซ็นทรัลคอร์ตชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เวลา 14 นาฬิกางานแถลงข่าวเปิดตัวแคตตาล็อกเล่มใหม่ก่อนใคร พบสมาร์ทกฤษดา ณ ชั้น G ทางเข้าหลักสโตร์อีเกียบางนา เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีงานเทศกาลลองกองตันหยงมัด ผลไม้แห่งมิตรภาพภายในงานพบกับซีซีวัตที่จะมาโชว์การทำเมนูสุดพิเศษจากลองกอง ณ ชั้น B1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 9 เวลา 17 นาฬิกาผู้ให้บริการด้านความงามแบบครบวงจร จัดงานเปิดตัวคลินิกสาขาบางนา พบออฟปองศักดิ์และเนยโชติกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าบางนา
EFM on TV.